เรื่องใต้ร่มเงากรรม กรรมใหม่คือแสง กรรมเก่าคือเงา เงาของกรรมเก่า ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านไม้เก่าๆทรุดโทรม ซึ่งตั้งอยู่ตรงชายป่าริมหมู่บ้าน แทบไม่มีใครจะสนใจนัก บ้านหลังนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของครอบครัวที่ชื่อว่าบุญลือ มีพ่อแม่และลูกชายคนเดียวชื่อว่าทองแดง ซึ่งตอนนั้นเขามีอายุเพียงหกขวบ ครอบครัวนี้ขึ้นชื่อว่ามีความยากจนที่สุดในหมู่บ้านก็ว่าได้ พวกเขาไม่มีที่นา ไม่มีวัวไม่มีควายเลี้ยง แม้แต่ข้าวสารบางวัน ยังต้องขอยืมเพื่อนบ้านอีกด้วย ผู้เป็นพ่อเดิมทีนั้นเขาเคยติดการพนันอย่างงอมแงม ส่วนผู้เป็นแม่เคยคิดที่จะทำร้ายตัวตนเองจากโลกนี้ไป หลายครั้งหลายครา เพราะว่าสามีติดการพนันนี่แหละ แต่มีอยู่วันหนึ่ง ทั้งสองคนก็หันหน้ามาปรึกษาหารือกัน เพื่อที่จะเลิกทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายนี้ให้ได้ เขาหันมาพึ่งธรรมะ และก็อดทนเลี้ยงดูลูกชายเพียงคนเดียวด้วยความรักและห่วงใย ถึงแม้ว่าจะมีความยากจนข้นแค้นอย่างใด แต่ผู้เป็นแม่ไม่เคยปล่อยให้ลูกนั้นได้อดข้าวอดน้ำเลย พ่อเองก็เช่นเดียวกัน ไม่เคยปล่อยให้ลูกนั้นขาดแคลนเครื่องใช้เสื้อผ้าอาภรณ์ พ่อจะพูดกับลูกชายเสมอๆว่า ลูกพ่อ เราอาจไม่มีอะไรเลยในตอนนี้ก็จริง เพราะว่าผลของกรรมเก่า แต่ถ้าเราทำดีในวันนี้แล้ว อนาคตของลูกจะไม่เหมือนพ่อแม่แน่ๆ และแม่ก็เหมือนกัน ก็มักจะพนมมือไหว้พระสวดมนต์ทุกค่ำคืน แล้วก็ได้พูดบอกกับลูกขึ้นว่า สัจธรรมมีอยู่จริงนะลูก คนที่อดทนและไม่ยอมแพ้ต่อกรรมนั่นแหละ เขาจะได้พบกับแสงสว่างในชีวิตของเขาสักวันหนึ่งข้างหน้าอย่างแน่นอนนะลูก ทองแดงได้ฟังอย่างนั้น ก็เก็บเอาคำสั่งสอนของทั้งพ่อทั้งแม่มาอยู่ในหัวใจอยู่ตลอด เขาเติบโตขึ้นมาท่ามกลางความหิวโหย ความหนาวเหน็บตามฤดูกาล ความยากลำบาก แม้กระทั่งอยู่ด้วยน้ำตา แต่ก็เติบโตมาท่ามกลางคำพูดสั่งสอน จากผู้เป็นพ่อและแม่ที่ย้ำเตือนเขาเสมอๆว่า คนเราต้องขยันอดทน และไม่โทษในโชคชะตาชีวิตเด็ดขาด ความทุกข์สร้างแรงบันดาลใจ ต่อมาทองแดงมีอายุถึงเจ็ดขวบ ได้เข้าเรียนศึกษาในชั้นประถม แล้วทำงานรับจ้างทุกอย่างที่ทำได้ตั้งแต่เด็ก เขารับจ้างล้างจาน รับจ้างยกของ เก็บขวดขาย บางวันก็ไม่ได้กินข้าวเช้าเลย ตัวเขาเองยังเดินเท้าเปล่าไปโรงเรียนที่มีความไกลถึงห้ากิโล เขามักจะถูกเพื่อนๆในโรงเรียนนั้นล้อเลียนเสมอว่า เป็นลูกคนจน หน้าซีดตัวเหม็นขี้โคลน แต่ทองแดงไม่เคยโกรธให้ใคร เขามักจะยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วพูดขึ้นว่า เราอาจจะจน แต่เราไม่ขี้เกียจ ครูประจำชั้นได้เห็นความขยันหมั่นเพียรของทองแดงแล้ว ก็ช่วยเหลือเท่าที่จะทำได้ มีอยู่วันหนึ่ง คุณครูได้ให้เขาอ่านหนังสือพุทธศาสนาเล่มเล็กๆที่มีชื่อว่า กรรมมีจริง ทองแดงได้อ่านแล้ว เขาเกิดปิติร้องไห้แบบสะอึกสะอื้นขึ้นมา เสร็จแล้วก็นำหนังสือนั้นกลับคืนให้คุณครู และได้จำบทความนั้นเข้าสมองและจิตใจของเขาอยู่ตลอดเวลา เมื่อเขามาถึงบ้าน เขาได้พูดกับแม่ว่า แม่ครับ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเราถึงยากจน แต่ตัวผมจะไม่ยอมแพ้กับความยากจนนั้นแน่ๆ หนูจะสร้างกรรมใหม่ จากวันนั้นเป็นต้นมา ทองแดงเขาได้เปลี่ยนความคิดจากการอยากมี เป็นการอยากให้ เขาได้ช่วยงานต่างๆที่พ่อและแม่ได้ทำอยู่ประจำนั้น ไม่ว่าจะเป็นการเกษตรเล็กๆน้อยๆอยู่หลังบ้าน ปลูกผักเพื่อไว้แลกข้าวสารกิน เขาได้ปลูกมะละกอไว้มากมาย เพื่อเอาลูกไปขายในตลาดนัดบ้าง แล้วก็แจกให้เพื่อนบ้านที่ใกล้เคียงกันนั้น เขาเริ่มออมเงินทุกบาทที่หามาได้ทุกครั้ง ปาฏิหาริย์จากความภาคเพียร ต่อมาเมื่อทองแดงเรียนจบชั้นมัธยมปีที่หก เขาไม่มีเงินที่จะเรียนต่ออีก แต่เขาก็ได้ไปทำงานโรงงานในตัวเมืองนั้น โดยได้พักอยู่ห้องเช่าเล็กๆแห่งหนึ่ง และใช้ชีวิตประหยัดที่สุดที่จะทำได้ จนเขามีเงินเหลือเพียงพอจากค่าจ้างโรงงานนั้นแล้ว ก็ได้ส่งกลับมาบ้านให้พ่อแม่ทุกเดือน เขาได้สมัครเข้าเรียนการศึกษานอกโรงเรียนในตอนกลางคืนแบบเรียนออนไลน์ เป็นเรื่องการตลาดและการทำเกษตรอินทรีย์ด้วยตนเอง ทองแดงไม่เคยหยุดขวนขวายในเรื่องที่ตนเองอยากจะรู้เลย วันหยุดเขาไปหางานทำพิเศษ เช่น ทำความสะอาดร้านอาหาร รับจ้างส่งของ ถึงแม้เพื่อนๆจะดูถูกดูแคลนอยู่เสมอๆว่า เขาเป็นคนจนที่หัวสูง ห้าปีผ่านไป เขากลับมาบ้านพร้อมด้วยเงินก้อนเล็กๆก้อนหนึ่ง เขาได้ซื้อที่ดินแปลงเล็กๆหลังหมู่บ้านแปลงหนึ่ง แล้วก็ได้ใช้ความรู้ที่ได้ร่ำเรียนมาด้วยตนเอง ทำสวนเกษตรแบบผสมผสาน เขาเริ่มจากการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ เขาลงมือทำด้วยตัวตนเองทั้งสิ้น ทำการตลาดเอง ขายของออนไลน์เอง จนเริ่มมีลูกค้ามากขึ้นมากขึ้น ทองแดงได้ตั้งชื่อสวนของเขาว่า สวนศรัทธา เขามีความเชื่อที่ว่าศรัทธาในคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ จนพาให้เขาเนี่ยมาถึงจุดนี้ได้นั่นเอง ครอบครัวอบอุ่นใต้เงาธรรมะ ต่อมาทองแดงได้โตขึ้นเป็นหนุ่ม เพียงพอที่จะมีครอบครัวได้แล้ว เขาก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่ง เธอมีจิตใจดีที่พบกันเมื่อตอนที่ขายของที่ตลาดนัด เมื่อเริ่มต้นครอบครัวใหม่ ทั้งสองช่วยกันทำมาหากิน ทำงานอย่างหนัก แล้วก็ได้มีลูกสาวอีกคนหนึ่ง ครอบครัวของเขาอบอุ่นแบบเรียบง่าย แล้วก็เปี่ยมไปด้วยความสุข แม้ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนใครๆเขา แต่ทุกเช้าจะมีเสียงสวดมนต์จากบ้านไม้หลังเล็กๆ ซึ่งอยู่หลังสวนของเขานี่แหละ ซึ่งเป็นบ้านของคุณพ่อคุณแม่เขาเองนั้น ซึ่งท่านทั้งสองนั้นแก่ชรามากแล้ว แต่ท่านก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับลูกกับหลานตลอดในบั้นปลายชีวิตอย่างสงบสุข เสียงสวดมนต์นั้นก็เป็นเสียงสวดมนต์ของคุณแม่ของทองแดงนั่นแหละ ทองแดงได้พาคุณแม่ไปทำบุญที่วัดในหมู่บ้านบ่อยๆ แล้วก็พาคุณพ่อไปเดินชมสวนผักเกือบจะทุกวัน พวกเขายิ้มและหัวเราะเหมือนครอบครัวที่ไม่มีอะไรขาดไปเลย จนวันหนึ่ง คุณแม่ของเขาเกิดล้มป่วยด้วยโรคร้ายในวาระสุดท้าย แม่นอนอยู่ที่โรงพยาบาล ได้จับมือของทองแดงและก็กุมไว้แน่น และแม่ได้พูดทั้งน้ำตาว่า ลูกรักแม่ดีใจที่แม่กับพ่อไม่ได้ทิ้งลูกในวันที่ลำบาก และลูกก็ต้องไม่ทิ้งธรรมะด้วยนะ แม่ไม่เสียใจกับอะไรอีกแล้ว นั่นคือคำพูดประโยคสุดท้ายที่คุณแม่ได้สั่งสอนเขาเอาไว้ จากนั้นคุณแม่ก็ได้จากไปอย่างสงบ ท่ามกลางแสงเทียนและเสียงสวดมนต์ หลังจากที่คุณแม่ได้เสียชีวิตไปแล้ว ทองแดงได้พบว่า แท้ที่จริงแล้ว คุณแม่ได้เคยขายสร้อยทองคำชิ้นสุดท้าย และเสื้อผ้าดีๆของคุณแม่เองนั้น เพื่อใช้จ่ายเป็นค่าเทอมให้เขาได้เริ่มเรียนในสมัยเริ่มเรียนแรกๆ คุณแม่ไม่เคยบอกให้ใครรู้ในเรื่องนี้เลย ทองแดงพอทราบเรื่องนี้เขาก็ร่ำไห้ออกมาจนหมดแรง วันนั้นเขานั่งอยู่หน้ารูปของคุณแม่ของเขา รำลึกถึงความทุกข์ยากความหิวโหย และความเชื่อในธรรมะที่ไม่เคยจากเขาไป และทันใดนั้นเองมีชายคนหนึ่งแต่งตัวดีขับรถมาหาเขา แล้วได้แนะนำตัวเองว่าเป็นนักลงทุนจากกรุงเทพที่เคยอ่านบทสัมภาษณ์ของทองแดงในบทความออนไลน์ในเรื่อง เกษตรกรผู้พลิกชีวิตด้วยธรรมะ เขามาเพื่อขอสนับสนุนโครงการอบรมคนยากจนให้พึ่งตัวเองได้ ตามแนวธรรมะโดยใช้สวนของทองแดงนั้นเป็นฐานอบรมทั้งหมด ทองแดงได้รับโครงการนี้ไว้ด้วยใจยินดียิ่ง ไม่ใช่เพื่อตนเองแต่เพื่อสืบทอดบุญและคำสอนของคุณพ่อคุณแม่ของตนเองนั่นเอง มนุษย์เรานั้น จะหนีพ้นกรรมเก่าไปไม่ได้แต่มนุษย์สามารถสร้างกรรมใหม่ที่ดีขึ้นได้ ในทุกขณะของชีวิตจิตใจ แม้จะเริ่มจากความยากจนความเจ็บปวดและน้ำตา แต่ถ้าหากว่าไม่ย่อท้อไม่ทอดทิ้งธรรมะ ไม่ลืมความกตัญญูและความมานะภาคเพียร แล้วจงศรัทธาในความดี ความดีนั้นก็จะนำทางไปสู่ชีวิตใหม่ที่ดีและสวยสดงดงามได้อย่างแน่นอน ผู้ที่ประสบแต่ความทุกข์ ไม่ใช่เพราะโชคชะตาโหดร้าย แต่เป็นผลของกรรมเก่าที่ตนเองนั้นต้องเรียนรู้มันให้ได้ ความกตัญญูคือรากฐานของความเจริญทั้งปวงนี้ความขยันอดทนและศรัทธาในธรรมะ คือแรงขับเคลื่อนที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง อย่ารอปาฏิหาริย์จากภายนอกจงใช้ปาฏิหาริย์ในตัวของตนเอง และครอบครัวนี้แหละ เป็นกำลังให้ตนเองพัฒนาตนเองขึ้นไป ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังในเรื่องนี้แล้ว จงมีศรัทธาและมีความภาคเพียรอยู่ในใจเสมอ ไม่ว่ากรรมเก่าจะเป็นเช่นไร เพราะว่าสุดท้ายแล้ว ดอกไม้แห่งชีวิตเรานั้น จะยังคงเบ่งบานใต้เงาแห่งกรรมได้ ถ้าหากว่าเราขยันรดน้ำต้นไม้นั้นด้วยความดีอย่างสม่ำเสมอนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ